ก็สวัสดีนะครับพี่น้องชาว YouTube นะครับและ Facebook ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมช่างอัดพิจิตรนะครับ หลังจากที่ไม่ได้รีวิวมา หลายอาทิตย์นะครับ วันนี้มีของพร้อมจำหน่ายนะครับ เราก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับ สายตานกนะพี่นะถามกันมาเยอะเลยมีได้มาหลายตัวนะพี่นะตานก ตานกได้มาหลายตัวพี่เป็นรถ ยึดทั้งนั้นเลยนะพี่นะ ตัวนี้จะเป็นตัว141พัดนะครับพี่นะเกียร์กลาง ตัวนี้จะเป็นตัว141นะครับ สวยๆเลยนะครับพี่ ราคาก็29,500นะครับทุกตัวนะครับพี่นะเนี่ยเป็นตัว141เนี่ยนะ29,500ทุกตัว แล้วจะเป็นตัว NT 11นะครับมีอยู่2ตัว2ตัวท้ายนะครับนะ NT 11ไอตัวนี้จะอยู่ที่15,500นะครับ สวยๆพร้อมใช้งานนะครับพี่นะ ใช้งานได้เลยนะครับผมเติมน้ำมันเกียร์อะไรให้ใหม่ครบทุกอย่างนะครับผมนะ ไปถึงก็เอาเครื่องวางใช้ได้เลยนะครับผมเนี่ย ลองวินหนาๆนะครับ สายบิ๊กจิ๋วนะครับสายบิ๊กจิ๋วก็เยอะเลยนะครับพี่นะนี่บิ๊กจิ๋วเยอะแยะเลยนี่เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะพี่นะบิ๊กจิ๋ว2009นะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเบรกนอกนะครับ บิ๊กจิ๋วก็ถูกๆนะครับพี่นะ14,500พร้อมใช้งานนะพี่นะมีเป็น10ตัวนะครับพี่บิ๊กจิ๋วอะ เลือกได้เลยชอบสีไหนนะครับ มาเลือกชมได้เลย นะครับบิ๊กจิ๋วอะหลายตัวนะครับพี่ จิ๋วมีเยอะนะครับคัดเกรดทั้งนั้นเลยนะครับพี่ คัดสวยๆทุกตัวนะครับ สินค้านะครับมีบริการจัดส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับผมพูดไม่ชัดเลย เป็นสยามแท็กเตอร์นะครับพี่สยามแท็กเตอร์ก็มี ไอ้ตัวนี้จะขายถูกกว่าเขาหน่อยนะครับพี่ก็เป็นสยามแท็กเตอร์ตัวใหม่นะครับพี่ เป็นตัวใหม่นะ ล็อกล้อ <coughs> ผมขายแค่12,500นะครับตัวเนี้ย ขายแค่12,500สยามแท็กเตอร์นะครับพร้อมใช้งานนะครับพี่ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดู มันมีสยามอยู่อีกตัวนึง สายบิ๊กจิ๋วไม่น่าพลาดนะครับเนี่ยสวยๆทุกตัวนะครับพี่ แจ่มๆทุกตัวนะครับ ตานกนะครับ NT 11สวยๆนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับพี่ มีสยามคูโบต้านะครับ131เกียร์กลางนะครับเนี่ยลูกค้าถามมาเยอะนะครับเนี่ยเสร็จหนึ่งตัวนะครับเนี่ย พร้อมใช้งานนะพี่ใช้ได้เลย นะครับเนี่ยเดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้ถ้าสนใจยังไงก็โทรหาผมนะครับเนี่ย 061 575 5256นะครับช่างอาจพิจิตรนะครับ สนใจตัวไหนก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผม ตัวจะเป็นล้อยางใหม่ล้อยางใหม่ก็ยังมีนะครับพี่นะ3,800คู่นึงเลยนะ ของใหม่นะครับพี่ <coughs> คู่ละ3,800นะครับหรือบางโกนซิ่งก็มีนะครับคู่ละ3,800เหมือนกันนะครับชอบสีไหนเลือกได้ นะครับ3,800พร้อมขาเลยนะครับ ถึงก็จับใส่ได้เลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ถูกอกถูกใจตัวไหนก็กิ้งก้างมากันได้เลยนะครับที่เบอร์ที่ผมให้ไว้นะครับนะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ